ต้องแจ้งส่วนผสมเหตุผลง่ายๆเลยก็คือป้องกันอันตรายที่บางคนแพ้เข้าใจใช่ไหมคะอ่าอย่างเงี้ยก็จะเป็นขวดน้ำยาล้างจานแสดงว่าเขาก็จะมีบรรจุภัณฑ์ซ้อนบรรจุภัณฑ์ หนูเข้าใจไหมอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจหนึ่งแหละเพราะปกติแค่นี้ก็ขายได้ แต่เขาก็มีอะไรมาด้วยคะ กล่องใส่เออนะคะ ก็โอเค อันนี้ก็คือถามว่าก็คือเรียนไปปีนึงก็ยังอยู่ดีนะสติกเกอร์เขาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราไม่ได้ไปใช้งานไงถ้าใช้งานก็อาจจะหลุดปกติก็ได้ เขาก็จะมีรายละเอียดแปะเข้ามา มีข้อมูลของเขานะคะ ส่วนอันนี้เป็น ก็จะมีฉลากเหมือนกันนะคะมีรายละเอียดครบถ้วนทั้งหมดประมาณสิบหัวข้อเดี๋ยวครูขออ่านนะคะมีอะไรบ้าง มีชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ ผ้ามัดย้อมจากสีสังเคราะห์เขาทำสองแบบก็คือสีสังเคราะห์กับสีธรรมชาติ ถ้าสังเคราะห์ก็น่าจะเป็นสีเคมีที่เขาขายตามท้องตลาดถ้าสีธรรมชาติก็จะเป็นดอกอัญชันนู่นนี่นั่นนะคะประมาณนี้ แล้วก็ชื่อสินค้าของเขาเนี่ยคือเป็นผ้ามัดย้อมสรรพคุณ ใช้รองภาชนะเช่นจานชามถ้วยสิ่งที่เขาเอาออกมาสรรพคุณก็คือสิ่งที่เรานำไปใช้ประโยชน์นะคะ นี่ก็คือผ้าของเขานะคะเอาไว้รองจานรองถ้วยจริงๆก็ทำได้หลายอย่างใช่ไหมคะอ่ะถ้าเป็นเคสนี้อ่ะเดี๋ยวครูอ่านต่อเนาะ แล้วก็วิธีการใช้งานอ่ะใช้สำหรับ รองภาชนะต่างๆใช้เช็ด ของเล็กๆนะคะเป็นผ้าเช็ดหน้าก็ได้ ข้อควรระวังทุกอย่างต้องมีข้อควรระวังในการใช้งานของเขานะคะ ระวังสีตก จากการโดนน้ำบ่อยๆนะคะไม่ควรนำไปใกล้ไฟนะคะถามว่าทำไมจริงๆสีอาจจะไม่ตกก็ได้ถ้ามันคุณภาพของสีมันโอเคแต่สีธรรมชาติไม่รู้ความความแบบ อบการแห้งการตากของมันได้แค่ไหนแล้วมันแบบเคยเห็นเสื้อผ้าที่มันสีตกใช่ไหม อ่านั่นแหละเขาก็คือให้ระวังไว้นะคะก็ดีแล้วเพราะว่า แต่จริงๆก่อนที่เขาจะแจ้งการระวังอ่ะเขาต้องทดสอบก่อนว่ามันตกหรือไม่ตกใช่ป่ะ แล้วทีนี้ แล้วก็ อย่าไปใกล้ไฟถูกต้องแล้วถ้าใกล้ไฟเป็นไงคะไหม้ไหมไหม้พัง <laughs> อ่าโอเค ทีนี้ต่อนะคะวิธีการเก็บรักษาก็คือเก็บให้ พ้นจากที่เปียกชื้นและประกายไฟนะคะน้ำหนักสุทธิก็คือ อาจจะทั้งกล่องเนี่ย ถ้าเขาเป็นแพ็กเกจยกกล่องก็ต้องเอาไปชั่งเข้าใจใช่ไหมคะก็คือ ศูนย์จุดห้า กรัม นะคะครึ่งขีดอะไรประมาณเนี้ย แต่ดูแล้วถ้ารวมกล่องแล้วอาจจะหนักกว่าหรือเขาอาจจะเอาแค่ตัวผ้า อะไรเงี้ยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เวลาชั่งก็คือชั่งยกกล่องได้หรือชั่งเฉพาะผ้าได้ นะคะ ต่อไปวันเดือนปีที่ผลิตนักเรียนคะวันเดือนปีที่ผลิตเนี่ยสำคัญถ้าสมมติว่าเราทำตั้งแต่ต้นปีใช่ป่ะ แต่ว่าเราไปนู่น ไปไปถึง present อะตอนอีกเทอมนึง นานเกินใช่ไหมเออใช่ ดังนั้นเนี่ยเขาผลิตวันที่สามเดือนหกปีหกห้า วันหมดอายุก็สามเดือนหกปีหกหกสามารถใช้งานได้หนึ่งปี อันนี้เป็นคร่าวๆแต่จริงๆอาจจะใช้งานได้นานกว่าหนึ่งปีใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นของกินสมมุติว่าหนูผลิตวันนี้ เทอมนี้หนูไม่สามารถจะเขียนเทอมนี้ได้ หนูต้องไว้เทอมหน้า เข้าใจใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเวลาเรา present เนี่ยเรา present เทอมหน้ากัน ดังนั้นเทอมนี้คือก็ผลิตแหละผลิตก็คือช่วงใดช่วงหนึ่ง ดังนั้นถ้าหนูเป็นของกินของกินคือมันใช้แล้วมันก็หมดไปแล้ว แต่มันจะหลงตอนที่หนูไปอะไรไป present เทอมหน้า ฉลากยังเป็นของภาคเรียนที่หนึ่งอยู่เลย ดังนั้นก็คือต้องมีฉลากภาคเรียนที่สองด้วย เข้าใจใช่ไหมคะ ของกินเต็มที่อาทิตย์เดียวหรือหนึ่งเดือนเท่านั้นมันจะหมดอายุใช่ไหม ดังนั้นดูวันเดือนปีผลิตวันเดือนปีหมดอายุให้ดี เข้าใจยัง โอเค ต่อไป แล้วก็ผลิตโดยนักเรียนของเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่ในห้องสิบเอ็ดตรงเราพอดีสามทับสิบเอ็ดในรายวิชา การศึกษาคนมันมีสองวิชาเนาะในรายวิชา ไอ เอส ก็ได้ แต่ ไอ เอส เขียนเป็นตัวใหญ่ นะคะ ไม่ ไอ เอส เล็ก แล้วทีนี้โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของสมาชิกในกลุ่มหนึ่งคน เพื่อที่ให้เขาติดต่อซื้อสินค้าเราได้ เข้าใจยัง แล้วก็ส่วนประกอบส่วนผสมสำคัญของเขามีอะไรบ้าง สีย้อมผ้า แบบผงยี่ห้อนี้นะคะ ขนาดกี่กรัม เกลือป่นหนึ่งช้อนชา ผ้าดิบหนึ่งเมตรนะคะ กะละมัง เตาแก๊ส หม้อ หนังยางนะคะเอาไว้สำหรับมัดใช่ไหมกรรไกรถังน้ำพลาสติก แล้วก็ ที่คีบ ราคาจำเป็น หนูจะตั้งราคาเท่าไหร่ สี่สิบเก้า บาท เข้าใจยัง อันเนี้ยจะมี concept คร่าวๆเท่านี้เอง แต่ถ้าหนูทำน้ำยาล้างจาน หนูก็ไปออกข้อมูลของน้ำยาล้างจานมานะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้าง น้ำยาล้างจานทำง่าย เหมือนจะต้องไปซื้ออุปกรณ์น้ำยาล้างจานมาแล้วมากวนแค่นั้นเองใช่ไหมแล้วหนูก็หาแพ็กเกจใส่ นะคะ อันนี้สบู่ก็ทำง่าย แต่ทีเนี้ยการง่ายของมันเนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย หนูเข้าใจใช่ปะ ถ้าหนูเลือกทำอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างจะมีค่าใช้จ่ายหมด นักเรียนต้องส่งครูสองชิ้น ทำถามว่าทำไมต้องส่งสองชิ้น เพราะว่ามันมีสูตรหนึ่งกับสูตรอะไร สูตรสอง แล้วที่เหลือ ก็เป็นของพวกเราในกลุ่ม เข้าใจยัง แต่มันจะไม่เหลือทั้งหมด อ่ะ อย่างสบู่สองก้อนเนี้ย เวลามาทดสอบที่โรงเรียน มันก็จะต้องใช้สองอัน แล้วก็ให้เพื่อนทุกคนใช้ด้วยร่วมกัน ก็ไม่เป็นไร มันใช้ร่วมกันได้แค่ล้างมือ เข้าใจไหมคะ เหมือนพอหนูล้างเสร็จปุ๊บ หนูก็ทำให้มันให้สะอาด แล้วก็คนต่อไปก็มาล้างต่อ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอการล้างมา หนูเข้าใจตรงนี้ปะ เพราะว่าเราจะต้องมีการเทส เดี๋ยวเราจะมีแบบสอบถามให้พวกเราทำกัน นะคะ ในแบบสอบถามเนี่ยก็จะแบบว่าพวกเราเคยแบบสอบถามออนไลน์เนาะ แล้วก็ตอบตอบตอบ แล้วมันก็จะมีผลสรุป ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูในคอมนะคะ ว่าเดี๋ยวมาเอาโปรแกรมที่ครูต่อ แล้วก็มีวิธีการที่หาค่า x bar ค่าเฉลี่ย เอส ดี ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะคะ แล้วก็มีผลรวมด้วย อ่ะ ทีนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงหอมสมุนไพรนะคะ ก็จะเป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ของเขาที่เขาทำ อ่ะ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นถุงหอม แล้วก็เขาก็จะใส่แพ็กเกจก็คือ อันนี้สำหรับอันเล็กๆ ยังมีกลิ่นอยู่นะคะ ได้กลิ่นไหม ยังไม่ได้กลิ่น อ่ะ ดมระยะไกลได้ค่ะ อืม ได้กลิ่นไหม อันนี้คือหนึ่งปีผ่านไปหรือว่าเหมือนอ่ะฝั่งไปฝั่งนู้น เปลี่ยนให้ไปฝั่งนู้น อ่ะ ได้กลิ่นมา มันเป็นสมุนไพรลูก <laughs> เป็นพิมเสนการบูน อ่ะ การคูณอะไรอย่างเงี้ยที่พี่เขาเลือกมานะคะ ก็คือเหมือนโชยๆเงี้ยมันก็ได้กลิ่นแล้วลูก <laughs> ไม่ต้องแบบเออหน่อยเดียวก็ออกแล้วคล้ายๆเหมือนพวกยาดมยาอมยาหม่องอ่ะอ่าอันนี้แหละอะไรประมาณเนี้ยมันมีรุ่นพี่ของเราสามทับสิบเอ็ดนะคะตัวแสบมากไอตัวเล็กๆผู้ชายทำยาดมกันนะคะทำยาดมกันไม่ประสบความสำเร็จในการพิมพ์รูปเล่มแล้วก็ทำสไลด์แบบนี้นะคะแต่ว่ายาดมสำเร็จเพียงว่าแพ็กเกจเขาออกมาค่อนข้างดีแต่ว่าบางทีก็จะใหญ่เกินไปแล้วว่ายาดมมีนิดเดียวอะไรเงี้ยเป็นคล้ายๆเหมือนสมุนไพรแบบนี้เหมือนกันอ่ะทีนี้พวกเรารู้ concept แล้วว่าจะต้องมีชิ้นงานแบบนี้มีแพ็กเกจแบบนี้ใช่ไหมนี่คือชิ้นงานกับแพ็กเกจครูรวมเป็นสิบคะแนนนะคะชิ้นงานอันนี้น่าจะได้เยอะนะที่เรา present อะแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกนะคะแล้วก็เป็นคะแนนที่จิตพิสัยในการเข้าเรียนประจำประจำด้วยอันนี้ก็จะมีคะแนนให้ใครไม่ขาดเลยอาจจะได้เก้าเต็มสิบถามว่าทำไมอาจารย์ไม่ให้หนูเต็มล่ะบางบางทีมันจะมีจุดหนึ่งที่แบบเฮ้ยยังไม่น่าได้หมายถึงจิตพิสัยของเราอะไรประมาณนี้เนาะการแต่งกายนู่นนี่นั่นมารยาทในการเข้าห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยครูก็ขอบอกไว้นิดนึงแต่ถ้าใครขาดแบบเนี้ยขาดไปหนึ่งวันหนึ่งวันอาจจะได้เก้าเต็มสิบเท่าเพื่อนแต่ถ้าสองวันอาจจะเหลือแปดดังนั้นพยายามอย่าขาดเออแค่นั้นเองก็คือป้องกันพวกเราก็อยากให้มาเข้าเรียนทุกคาบถ้ามันแบบอุบิเหตุจริงๆหนูมาไม่ได้จริงๆก็ก็ดูความจำเป็นถ้ามีใบรับรองแพทย์ก็โอเคนะคะแต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าเหมือนหนูหยุดไปหยุดหยุดไปป่วยอะได้นะคะแต่ว่าก็จะแบบก็จะเป็นเบสิกอะเนาะคือถ้าแบบมีใบรับรองแพทย์ก็ให้แต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าขาดแต่ว่าคือ
แหละ เหมือนที่กวาดคอเด็กอะ
สองครั้งหายไปหนึ่งคะแนน เพราะจริงๆพวกเราคงไม่ขาดถึงสามครั้งหรอกเนาะแต่ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเป็นโควิดเนี่ยก็คือเต็มที่ขาดไปห้าวันได้เลยอ่ะตรงนี้มีใครไม่เข้าใจเข้าใจหมดไหมคะว่าต้องทำอะไรบ้างเข้าใจเนาะรายละเอียดที่เราต้องทำแล้วทีนี้ในส่วนของการทำผลิตภัณฑ์เนี้ยเราก็ถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งเหมือนเหมือนมีอุปกรณ์อะไรบ้างหม้อไหกระมังอะไรเงี้ยถ่ายมาเป็นเซตเซตแล้วก็ขั้นตอนการผลิตหนูก็เอามากวนเอามาทำอะไรเนี่ยหนูก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยแล้วหนูก็ถ่ายภาพนิ่งมันจะมีภาพนิ่งเป็นช็อตๆใช่ป่ะเออก็ถ่ายภาพนิ่งติดมาด้วยมีใครยังงงไหมคะไปทดลองทำถ่ายคลิปวิดีโอมาด้วยทีนี้มันจะมีปัญหาสำหรับคนที่บ้านอยู่และละเอียดไกลกันมากอะไรเงี้ยหนูจัดเด็กไว้ใกล้ๆกันยัง
มาบ้านปานปะ
บ้านใกล้กันมีปะไม่มีเลย
เบมมาบ้านกูปะ
มีมีแล้วหรือไม่มีไม่มีเลย หนูสามารถมาทำที่โรงเรียนได้ แต่ว่าต้องเป็นวันธรรมดา เพราะว่าเสาร์อาทิตย์อ่ะมันจะขออนุญาตยาก แล้วมันจะเกิดความวุ่นวายแล้วครูอ่ะจะมาคุมเราไม่ได้เพราะบ้านครูจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
มาบ้านกูปะ ไม่ได้ซ่อมอู่ไปเปิดอู่อยู่
จากที่นี่ประมาณ แปดสิบกิโล มาไม่ทันพวกเราแน่ ไกลเกิน ดังนั้นก็คือถ้าเกิดว่าจะมีอะไรที่มันต้องใช้ รวมกลุ่มก็มาที่โรงเรียนได้ แต่ว่าขอให้เป็นวันธรรมดาอาจจะหลังเลิกเรียนหรือตอนพักกลางวัน ก็มาทำกิจกรรมกัน
บ้านใคร
ทีนี้ตอนทดลอง ก็ต้องถ่ายคลิปด้วย ก็จะมีวิดีโอของครูแล้วก็วิดีโอของพวกหนูเองอ่ะ คือคนที่มีมือถือค่ะ ถ่ายคลิปของตัวเอง ตอนทดลองทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เอามาสรุปผลในคลิปวิดีโอ กรณีที่เป็นวิดีโอในคลิปสมมติว่าเรามีวัสดุอุปกรณ์แล้วก็อธิบายอธิบายบรรยายไป แล้วทีนี้เรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ก็คือเริ่มจากการ เราอาจจะถ่ายวิดีโอแล้วมาพากย์ก็ได้ เหมือนเหมือนเอามาพูดทีหลังอะหรือจะเอาสดๆในวิดีโอนั้นก็ได้ แต่ถ้าจะเอาสดๆก็คือต้องวิดีโอก็เล่นไป แล้วเราก็เหมือนพิมพ์ข้อความ ใส่เข้าไปด้านล่างนะคะ ว่าทำอะไร แต่ว่าวิดีโอหนูก็ดูด้วยว่าเฮ้ยมันต้องเสียงดังฟังชัดนะ แต่ถ้ามันไม่ดังหนูก็มาพากย์เอาเลยว่าหนูทำอะไรเลย มันไม่น่ายาก นะคะ ทุกอย่างทำใน Canva ง่ายสุด แต่ถ้าทำใน PowerPoint ก็ได้ เพราะว่ากลุ่มนี้ ก็ทำใน Point เหมือนกัน เดี๋ยวดูนะคะว่าเขาเป็นยังไง อันนี้เป็นของมสามทับสามนะคะลูก สามทับสามเป็นเด็กที่ทำเสร็จกลุ่มแรก อันนี้คือ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เสาวลักษณ์น้อยสุพรรณนะคะ คุณครูจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำข้อมูลของน้องๆจากโรงเรียนบรรหารนะคะ มานำเสนอข้อมูลกันเกี่ยวกับเรื่องรายวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้นะคะ ในส่วนของ ไอ เอส หนึ่ง ค่ะ ซึ่งเราเรียนกันในภาคเรียนที่หนึ่ง มาผสมผสานกับรายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอนะคะ ซึ่งเป็นรายวิชา ไอ เอส สอง ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องๆจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามเนี่ยมีข้อมูลในเรื่องของหลักวิชาการ แล้วก็การดำเนินงานของน้องๆเนี่ยค่อนข้างจะครบถ้วนและก็สมบูรณ์มากนะคะ ดังนั้นทุกคนควรจะมาดูข้อมูลกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เราติดตามกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกรเพชรสิริเลขที่สิบสี่
สังเกตทรงผมที่
อยู่โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสาม สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย
ทรงผมต้องเรียบร้อยนะคะ เวลามาทำงานนะคะ ถ่ายคลิป เอ่อ ขอเป็นชุดนักเรียนจะดีมาก แล้วเสียงให้ดังฟังชัด อาทิตย์นี้สามารถไปแนะนำตัวก่อนได้เลยนะเพื่อเอาคลิปมารวมกัน
กลุ่มผู้ชายซะด้วย
แล้วคลิปครูเดี๋ยวครูส่งให้ทีหลัง เดี๋ยวครูเปลี่ยนคลิปให้ใหม่
หน้าขุนว่ามึง เหรอ
มสามทับสามอยู่โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสาม
ผมถ้ารวบไปแบบคนเนี้ยจะดีมากเลยเนี่ยเนี่ยคือหนูคนเนี้ยกับหนูคนนู้นอะสองคนอะไอ้ไอ้หนูยืนดิไอ้คนเนี้ยเราอะเราเออยืนแล้วก็คนเนี้ยลูก
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงพัชรี ทรงประทีป เลขที่ สามสิบสอง
อ่าหันหันหลังให้เพื่อนหันอ่าหันหน้าไปหาเพื่อนเออให้เพื่อน
ชั้นมสองทับสาม มาจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา
เนี่ยคือผู้หญิงถ้ารวบหมดอะจะสวยไม่มีจะงอยลงมาอะไรเงี้ย
ชื่อเด็ก
จะจะโอเคนะ
ได้ปะ
เพราะมันดูลุ่มล่ามเล็กน้อยนะคะแต่ถ้ารวบหมดก็จะสวยมาก
มาจากโรงเรียนบรรหาร
แต่มันก็ไม่ได้ดูอะไรมากมายหรอกแต่คือมันน่ารักกว่าไงถ้ามันรวบหมดอะ
หนึ่ง บทนำ
มีทั้งหมดหกบทนะคะลูก
ดอกอัญชันมีคุณสมบัติในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ โดยในดอกอัญชันนั้นมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน
พูดทำเสียงเบาลูก
ซึ่งสารชนิดนี้สามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของดวงตา
ข้างหลังได้ยินไหมคะ
เพิ่มความสามารถในการมองเห็น
ได้ยินเนาะ
แก้อาการตาฟาง ตามัว หรือภาวะการเสื่อมของดวงตา
ที่มาและความสำคัญก็คือทำไมเราถึงทำเรื่องนี้มันมีเหตุผลอะไรไหมที่เราอยากทำเราอยากศึกษาเรื่องนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ช่วยกำจัดโรคเบาหวาน ต้อหิน โรคต้อกระจก และได้เข้าไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีมากขึ้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาขั้นตอนในการทำสบู่อัญชัน
อ่ะนักเรียนสังเกตวัตถุประสงค์จะมีห้าข้อ
เพื่อให้เกิดประสบการณ์ในการทำสบู่อัญชัน
เราสรุปผลนะคะก็จะมีห้าข้อเหมือนกันมันจะต้องสอดคล้องกันเขาเรียกว่าล้อกัน
และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามเพื่อก่อให้เกิดรายได้จากการดำเนินงานและเป็นประสบการณ์ด้านการขาย
ครูเน้นข้อนี้นะคะ
เตรียมตัวเป็นผู้ประกอบการในอนาคต
สี่ห้าเนี่ยเหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับเราอย่างเงี้ย
ขอบเขตของการศึกษา หนึ่ง สบู่ที่มีส่วนผสมของดอกอัญชัน สอง สบู่ที่มีส่วนผสมของอัญชันทำให้ผิวเรียบเนียนและช่วยเรื่องสิวมากกว่าสบู่ทั่วไป สาม ขอบเขตด้านเนื้อหาการศึกษาครั้งนี้เป็นการเปรียบเทียบปริมาณส่วนผสมสบู่อัญชัน
ทำสบู่ดาวเรืองไหม ลดสิวที่หลัง
สี่ ขอบเขตด้านระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือน โดยเริ่มวันที่หนึ่งมิถุนาย
อันนี้คือระยะเวลาในการทดลองจนถึงทำกิจกรรมของเรา
นสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หนูเริ่มหนึ่งมิถุนาได้เลยนะ
ห้าขอบเขตด้านสถานที่ โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสาม และบ้านพักของผู้วิจัย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้
อ่ะเมื่อกี้มะประโยชน์ที่ข้าพเจ้าจะรับต้องมีกี่ข้อห้าข้อเพราะวัตถุประสงค์มันมีกี่ข้อ
หนึ่ง ได้เรียนรู้และศึกษาการทำสบู่สมุนไพร
ห้าข้อมันจะต้องล้อกันกับเหมือนหนึ่งชนหนึ่งอะไรเงี้ย
สอง ทำให้เกิดประสบการณ์ในการทำสบู่อัญชัน
เราต้องเหมือนเป็นตัวเดียวกันค่ะ มีเหตุแล้วก็ต้องมีผลให้ได้
และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
วัตถุประสงค์คือเป้าหมายพอมีเป้าหมายเสร็จปุ๊บสิ่งที่ได้รับจากเป้าหมายก็ต้องตรงกันแต่พี่เขามีแค่กี่ข้อสามข้อซึ่งผิดนะหนูต้องมีเท่ากันคือห้าข้อ
สามทำให้เกิดรายได้จากการดำเนินงานและเกิดประสบการณ์ด้านการขายเตรียมตัวเป็นผู้ประกอบการในอนาคต บทที่สอง เอกสารและงานวิจัย
อันนี้เราเน้นด้วยว่าเป็นรายได้ระหว่างเรียน บทที่สองเนี่ยค่ะ หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต
มีทาครีม
เราอยากศึกษาเรื่องสบู่ เราก็หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมา
ตก
อย่าลืมลิงก์
ไขมัน
เว็บไซต์มาด้วยนะคะ
สบู่มีได้โดยใช้ช้อนตักแต่ใช้น้ำยาทำความสะอาด
ว่าหามาจากไหน นักเรียนเอาสั้นๆ บางคนนะคะก๊อปลิงก์มาแล้วมันเป็นแบบ
โดยสบู่ทาหน้าที่เป็นสาร
ตัวยึกยือภาษาคอมพิวเตอร์ยาวๆจำได้ไหม
แรงตึงผิว
เอ่อ ให้หนูไปล็อกหน้าจอว่ามันสั้นแค่ไหน
ในทาง สบู่ต้องใช้การปั่นให้
ให้พิมพ์ตาม แล้วเวลาไปหาลิงก์นี้อีกมันก็จะลิงก์ได้
ผสมกับ
ไม่ต้องเอายาวๆมา
และรูปลายเค้ก สบู่สำหรับชะล้างได้มาจากน้ำมัน
แล้วเวลาอ่าน ก็ไม่ใช่แบบนี้หนูสามารถคอมเมนต์ในนั้นได้เลยนะ
พืชและสาร
คืออ่านมากเกินไป
น้ำขัดเกลา
คือมีการก้มอ่านมากเกินไป
ฆ่า
ควรจะมีอะไรอย่างเงี้ย
ฆ่าเชื้อ
สามารถพูดได้เลย ใน ใน YouTube ของครูอะค่ะ
หรือ และ
ที่ครูส่งให้พวกเราไปคอมเมนต์
ซิงค์ ไซด์
เพราะครูอยากรู้แนวคิดพวกเราด้วย ถ้าเราได้ศึกษาจริงๆ ละเอียดจริงๆ เราจะรู้ว่า เอ้ย เขามีข้อบกพร่อง หรือเขามีข้อดีตรงไหน
สารสกัดว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการติดเชื้อและมีกรดอ่อนๆช่วยลดความมันบนใบหน้าได้
อ่ะเห็นคนนี้อ่านไหม อ่านแล้วส่งสายตาผู้ฟังก็โอเคได้ระดับหนึ่ง
ยังมีประสิทธิภาพลดการเกิดสิว การอักเสบของสิว รอยแดงและรอยดำจากสิว
หนูพยายามอ่าน เวลาหนูอ่านคลิปอ่ะ อ่านเหมือนนักข่าว
ว่านหางจระเข้มีประสิทธิภาพใน
เออประมาณนั้นอะ
ในเรื่องชะลอการเกิด
เหมือนอาจจะจำไปส่วนหนึ่งไม่จำเป็นจะต้องอ่านทั้งหมดนะ
ริ้วรอย ผิวหย่อนคล้อยช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ
เป็นคร่าวๆ เป็นจุดๆอย่างเงี้ย
และทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น ว่านหางจระเข้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวที่แห้งหยาบกร้านขาดน้ำ ทำให้ผิวกลับมารู้สึกอิ่มน้ำตลอดเวลา ว่านหางจระเข้มีฤทธิ์
ดอกอัญชัน อัญชลี
อ่ะ อันนี้ก็จะเสียงเบานะคะ
เยอะอ่อนอายุสั้น ใช้ยอดและโคนเป็นที่เก็บปกคลุม
แต่ก็เริ่มดังขึ้นจะเบาแค่ตอนแรก
ใบประกอบแบบขนนก
ดูรูปแบบการวางชิ้นงานนะคะ
เรียงตรง รูยาว หกถึงสิบสองเซนติเมตร
ประโยคอันไหนตัวท้าย ดอกบานเต็มที่
มีใบย่อยรูปไข่ ห้าถึงเจ็ด
ยาวสองจุดห้าดอกคำว่ายาวเนี่ยค่ะ
ใบ กว้าง
ไม่ควรจะอยู่ริมสุด เพราะว่าคำว่ายาวกับ
ยาว
สองจุดห้า กับ สามจุดห้า
ห้าเซน
เนี่ยมันอันเดียวกันใช่ไหมคะ ประโยคตัดให้เหมาะสมให้ถูกต้อง
บานแล้ว กลมใบหมุน
อย่าให้มันไปค้างอยู่ข้างบน
แล้ว
โดยเฉพาะทั้งๆที่มันมีคำต่อเนื่อง
ด้านล่าง มีขนหนาปกคลุม ดอกสีขาวฟ้าและม่วง
ผลแห้ง
ดอก
นักเรียนเขียนสังเกตคำว่าคำว่าผลแห้งแตกไหมคะ
เรียงเดี่ยว รูปทรงคล้ายฝักคัตชู
ผลแห้งแตกจริงๆมันน่าจะเป็นคำเดียวกัน
ออกยอดข้างใบ กีบ
อันท้ายสุดอะค่ะออกดอกเกือบตลอดปี
หนึ่งห้ากีบดอกตาโตที่ยาว
ผลแห้งแตกเป็นฝักแบนเนี่ย
สองจุดห้าถึงสามจุดห้าเซนติเมตร
แสดงว่าผลแห้งอะลงมาได้ แตกแล้วก็คำว่าแตกกับเป็นเนี่ยอันเดียวกัน ต่อเนื่องไม่แยกกัน
ควร เลือกใช้เก็บรักษาสถานที่แห้งแห้งมี
ระวังคำตัดข้างหลังสุด ต้องต่อเนื่องกัน
ยาฆ่าเชื้อ
อย่างคำว่าโอกาสถ้ามันพิมพ์คำว่าโอกาสมาเนี่ย
ร้อยละเจ็ดสิบ
โอกับกาสมันต้องอยู่ด้วยกันแต่ถ้ามันลงมาอยู่ข้างล่างแสดงว่าไม่ใช่
เลือกใช้เจล ที่มีฉลากติดไว้ชัดเจนและอยู่อายุ
คือ รูปโยคประโยคของภาษาไทยอะค่ะ ให้เหมาะสม
ควรบีบเจลหรือสเปรย์หอมลงในส
นักเรียนสังเกตคำว่า
แล้วลื่น
ประสิทธิภาพลดลดลงจนไม่นะคะ
แก้ว ทั่วฝ่ามือ
ตรงนี้ค่ะ
เก็บรักษาเจลแอลกอฮอล์
คำว่าไม่สามารถคือมันต้องอยู่ด้วยกันอ่าหนูพยายามตัดคำให้ถูกต้องนะคะ
ไว้ใน อุณหภูมิปกติ ไม่ควรใช้สเปรย์แอลกอฮอล์บริเวณที่มีเปลวไฟ ไม่ควรแบ่งแอลกอฮอล์ใส่ขวดน้ำ เพราะอาจพิษ
กลุ่มนี้ถือว่าเสียงดังฟังชัดนะคะ
ก็เป็นน้ำดื่มได้
ขมิ้นชันใบเลียงรุกหลักจะมีลักษณะกลมซึ่งจะเป็นที่แตกแขนงหลักสองต่อสามต่อใบ
อ่ะเพื่อนอ่านแต่เพื่อนก็จะมีการสบตาบ้างนะคะ
แขนงที่แตกออกมานี้ถ้ามีลักษณะกลมจะเรียกว่าหัว และถ้ามีลักษณะคล้ายนิ้วจะเรียกว่านิ้ว
แต่ผมที่ครูบอกไม่เอาแบบนี้ เพราะมันดูไม่น่ารักอ่ะเอาแบบว่าเอาลวดออกเป็น
ซึ่งจะเป็นที่แตกของรากฝอย และในหัวมีสีเหลืองมีเส้นมีสีเหลืองจำปลายเป็นแสก
อะไรอย่างเงี้ยจะสวยจะสวย เหมาะกับชุดนักเรียนสวยๆของเรา
และมีกลิ่นหอมส่วนลำต้นเหนือดินคือก้านใบ ที่เรียกซ้อนเป็นลำดับเทียมใบ เป็นใบเดี่ยว กลางใบสีแดงก่ำ แทงออกจากเง่าใต้ดิน ลักษณะใบรูปใบหอก ยาวเรียว ปลายใบแหลม มีเส้นกลางใบเห็นได้ชัดเจนทางด้านล่าง